สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนแบตเตอรี่ Redmi Note 8 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตาม สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับลำดับแรกนะครับ เราก็ต้องใช้เข็มจิ้มซิมนะครับ จิ้มซิมออกมาก่อนนะครับผม อันนี้ผมจิ้มออกมาแล้วนะครับลำดับต่อไปก็ใช้ที่จุบจอนะครับผม จุบฝาหลังนะครับ ให้อ้านิดนึงนะครับผม แล้วเราก็ใช้พลาสติกนะครับ บางๆสอดนะครับ เพื่อจะเลาะกาวออกนะครับผม พอเราเลาะ กาวออกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ค่อยๆเปิดฝาหลังขึ้นมานะครับ เปิดเบาๆนะครับผม เดี๋ยวสายสแกนลายนิ้วมือจะขาดนะครับ ลำดับต่อมานะครับผม เราก็ ใช้แหนบนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เราก็ ใช้ แหนบนะครับ อันนี้ก็แกะ สายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ ออกนะครับผม ก็หาอะไรค้ำไว้ก่อนก็ได้นะครับ พอแกะสายแพรสแกนลายนิ้วมือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ถอดมาวางให้เป็นระเบียบนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็ ใช้ไขควงนะครับ ไขน็อตนะครับที่ปิด ฝาครอบเมนบอร์ดด้านหลังนะครับ ไขออกแล้ว ไขออกวางให้เป็นระเบียบเหมือนเดิมนะครับผม ไขน็อตให้ครบทุกตัวเลยนะครับ เราไขเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเปิดฝาครอบเมนบอร์ดออกนะครับ แล้วก็เอาวางไว้ให้เป็นระเบียบ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องแกะ สายแบต สายเพจอนะครับ แล้วก็สาย ก้นชาร์จนะครับผม ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะสายจะขาดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม เราก็ ลอกกาวที่ติดกับแบตอันเก่าออกนะครับ อันนี้เขาจะมีกาวอยู่2แถบนะครับ เราก็ใช้แหนบดึงหรือใช้มือดึงก็ได้นะครับ อันแรกเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ค่อยๆดึงนะครับ โอเค เราดึงออกหมดแล้วนะครับ แล้วอันนี้จะเป็นแบตก้อนเก่านะครับผม เราก็ นำแบตก้อนใหม่ที่เรา เตรียมไว้นะครับ ประกอบใส่ได้เลยนะครับผม ใส่ให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็ กดสายแพรแบตนะครับ ให้ลงซ็อกเก็ตนะครับผม เสร็จแล้วก็ ใส่ สายแพร ก้นชาร์จนะครับ แล้วก็สายแพรจอนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ ใช้ฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ ครอบกลับไปไว้ที่เดิมนะครับผม กดให้ลงล็อกนะครับ พอเรากดลงล็อกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ไขควงนะครับ ไขน็อต กลับไปให้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้น็อต เรา วางเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เราก็ไขกลับไปให้ครบนะครับทุกตัว อันนี้เราจะวางเป็นจุดนะครับ น็อตก็จะใส่ครบทุกตัว พอเราไขน็อตครบทุกตัวแล้วนะครับ แล้วเราก็ ใช้กาวนะครับ ทาบริเวณ ขอบนะครับ เราก็ใช้กาวนะครับ ทาบริเวณขอบให้เรียบร้อยนะครับผม พอลงกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ จะก่อนที่นำฝาหลังมาปิดเหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องใส่ สายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับพอใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ปิดฝา ไว้เหมือนเดิมนะครับ รอกาวแห้งสัก 20-30 นาทีนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ